สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
ที่วันนี้กลับมาเจ้า
สวัสดี
อ้ายสิขาดใจ
ทุก user
ฮอดบ่หา
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านขอบคุณเสื้อขอบคุณทุก กำลังแรงใจครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกับห้องอภิโรจน์ห้องฮักแพงแบ่งปัน หรืออภิโรจน์คนเมืองดอกบัว
เป็นจัง
วันนี้วันจักรีครับผมเป็นวันหยุดราชการ
กับเขา
ทุกท่านทุก user ก็ อาจจะไปเที่ยวอาจจะไปพักผ่อน ครับในฤดู ท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับ ช่วงเทศกาล นะใกล้จะสงกรานต์นะครับผมอีกอาทิตย์หน้าก็สงกรานต์แล้ว
ยังจังทักมา โอ้ย
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุก user นะครับ
ให้คือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามา เคาะใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ
กับเจ้าดาว
หลายๆท่าน
คนที่ทัก
ก็ได้หยุดหลายๆท่านก็ไม่ได้หยุดนะครับสงกรานต์นี้ นะครับ เพราะว่าต้องมีภารกิจหน้าที่ ดูแล พี่น้องประชาชน ที่จะต้องเดินทางนะครับ ตามเส้นทางต่างๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุก user ครับเป็นกำลังใจนะครับผม ไม่ว่าท่านจะไปไหนเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้ รักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราครับผม ครับเพราะว่าประเพณีของ สงกรานต์นี้ เป็นปีใหม่ของคนไทยนะครับ ที่เราสืบสานกันมายาวนาน ก็ช่วยกันครับผมอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ทำแต่สิ่งดีๆไว้ครับผม เราก็ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปขอพรจากผู้มีพระคุณ นะครับผม ไปทำบุญตักบาตร บางท่านก็ไปบริจาคสิ่งของ แต่ที่สำคัญนะครับผม ตั้งสติก่อนสตาร์ทจะไปไหนมาไหนช่วงสงกรานต์ ระวังนะครับผม ในเรื่องของการ อุบัติเหตุบนท้องถนนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเราก็อยากไปเขาก็อยากไป นี่ครับคือ เราร่วมด้วยช่วยกันแค่นี้ก็ ถือว่าเราได้ ทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วนะครับผม ไม่ต้องแย่งกันไปครับผม เราต้องมีน้ำใจครับผมเราต้องมีน้ำใจที่ดีต่อกัน ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนเราก็ต้องมีน้ำใจ ให้กันและกัน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณท่านขอบคุณเสื้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเข้าใจกดไลค์กดแชร์ให้ นะครับห้องอภิโรจน์ห้องฮักแพงแบ่งปันหรืออภิโรจน์คนเมืองดอกบัวนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณเสื้อครับ นะครับ พบกัน อีกในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
จะกลั้นใจฟังมีอะไร